หลายๆ คนคงเคยเล่นเกม Pokemon Go กันใช่ไหมครับ Pokemon Go ถือเป็นหนึ่งเกมที่ประสบความสำเร็จมากของ genre ที่เรียกว่า Location Based Game ครับ Location Based Game คืออะไร จากชื่อเนี่ยก็สามารถสังเกตได้อยู่แล้วว่ามันคือเกมที่เราจะเล่นในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับ Location เรามีการลิงก์ จี พี เอส เข้ามาเกี่ยวข้อง เรามีการลิงก์ Physical Location หรือพื้นที่โลกความจริงเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งถูกต้องเลยครับ จริงๆแล้ว Location Based Game เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงประมาณปี สองพัน ซึ่งเกิดขึ้นมาเคียงคู่กับการเกิดขึ้นของ จี พี เอส หรือการพัฒนา จี พี เอส เลยนะ แล้วมันก็มีเกมออกมาหลากหลายมากมายแล้วด้วยแต่ช่วงนั้น เพียงแต่ว่าเกมที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นในกลุ่ม niche ที่เราอาจจะไม่รู้จักมากนัก สิ่งที่เป็น turning point ของเกมประเภทนี้เลยก็คือ Pokemon Go ที่เราจะได้เป็น Pokemon Master ในการไปไล่จับโปเกมอนในโลกแห่งความจริงโดยใช้เทคโนโลยีของ เอ อาร์ นั่นแหละ สิ่งที่พิเศษของเกมแนวนี้คืออะไร มันคือการที่เราอะเอาสองสิ่งมารวมกันครับ มันคือการที่เราเอา physical activity physical location หรืออะไรก็ตามที่เป็นเชิงกายภาพ ที่เราต้องทำในโลกของความจริงนะมารวมกับสิ่งที่เรียกว่า digital integration หรือเทคโนโลยีทางดิจิทัลของเรา เช่น เราต้องเดินออกไปโดยถือมือถือไปด้วย เราจะต้องเดินออกไปในการทำภารกิจโดยใช้มือถือเป็นเครื่องมือ เราใช้ จี พี เอส เราใช้มือถือในการลิงก์ไปกับการสร้างกลไกการเล่น Objective เป้าหมายการเล่น รวมกระทั่งถึงประสบการณ์การเล่นในโลกของความจริงด้วย เราจะสังเกตได้ครับว่าเวลาคนที่เล่นเกมประเภทนี้เนี่ยคือคนที่เขาจะเหมือนถือมือถืออยู่ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาในโลกแห่งความจริง หรือไปอยู่ที่นึงแล้วก็จ้องมือถือตลอดเวลาแล้วก็ทำภารกิจอะไรบางอย่างเหมือนที่เราไปจับโปเกมอนตามศาลเจ้า หรือว่าตามศาลพระภูมิ ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าทุกคนจำได้เรื่องของ Magic Circle เวลาเราเล่นเกมหรือเราจะเล่นอะไรบางอย่างครับ เรากำลังจะถูก invite เข้าไปในโลกของ Magic Circle ที่มี boundary เนาะก็คือมีสถานที่และเวลาอย่างชัดเจน หากนึกถึงเกมที่เราเล่นปกติ อย่างเช่นบอร์ดเกม หรือเกมมือถือ เราจะอยู่กับหน้าจอของเรา เราจะอยู่กับโต๊ะของเรา โดยที่เราจะไม่ไปรบกวนคนอื่น และคนอื่นก็จะไม่มารบกวนเรา แต่เกมประเภทนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือ เราจะต้องไปเล่นในโลกแห่งความจริงที่ที่เราอ่ะใช้พื้นที่ร่วมกับคนที่ไม่ได้เล่นเกม แปลว่า Magic Circle ตัว boundary ของเราอ่ะมันจะมีความเบลอละ เบลอแล้วว่า เอ้าเรายังไง จากที่เราเล่นอยู่แล้วก็มีคนไม่ได้เล่นมา แล้วปรากฏว่ามันก็เกิดการ clash กันในพื้นที่ของถนนหรือพื้นที่ในสาธารณะ เรายืนอยู่กลายเป็นไทยมุง แต่ว่าคนอื่นก็เดินไม่ได้ทั้งที่เขาไม่ได้เล่นเกมกับเรา สิ่งพวกนี้ครับมันเลยเป็นเหมือน challenge ของเกมประเภทนี้ที่จะทำยังไงให้ boundary หรือ magic circle เนี่ยมันชัดเจน magic circle จะต้องขยายไปไกลแค่ไหน boundary จะต้องแคบลงขนาดไหน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องท้าทายกันอีก ถ้าใครคิดว่าเราจะจัดการเรื่องของ Magic Circle กับ Boundary ของเกมประเภทนี้ได้อย่างไร ก็อย่าลืมลองเข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์กันนะครับ